너와 함께 하고 싶은 일들을 상상하는 게
หลิวพาร่อน อี พี นี้พาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ที่คูบอนค่ะ
เข้าไปข้างในแล้วรู้สึกว่าโหสะอาดตามากๆเลยนะคะ ทางร้านจัดสัดส่วนได้ดี แล้วก็น่านั่งมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญข้างนอกค่ะมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็วิวริมคลองนะคะ ตรงข้ามกับวัดคูบอนนั่นเองนะคะ เราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่า มุมตรงนี้นะคะ สามารถถ่ายรูปได้สวยเก๋มากๆเลยค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็มีที่นั่งให้ได้นั่งกันเยอะแยะเลยนะคะ มีอาหารคาวหวานนะคะ ขนมเค้กก็ เยอะมากเลยทุกคนอยากกินมากนะคะ ตอนนี้กำลังออเดอร์อยู่นะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ขนมเค้กนะคะ จะต้องสั่งนะคะอ่ะลองทานกันสักหน่อย อ้าว น่ากินจริงเชียว แล้วก็โกโก้สุดอร่อยขาดไม่ได้เลยตัวนี้ ว่างแวะมากันนะคะ Coolbon cafe ค่ะ